เศร้าห้องตั้งหากบุญนาสีไปอาศัยหมู่บ้านนั่นเนาะมีแต่ว่ายำออกไปหาถ่ายคลิปออกไปถ่ายคอนเทนต์เหตุเบียดเหตุงานเท่ากับจังได้แซดส่วนโทษส่วนกันออกไปข้างนอกถ่ายคลิปเหตุยังเหตุยังเป็นกลุ่มเป็นอะไมันซุ่มแซ่บไม่พวกมันจังม้วนเนาะเวลากราฟมากอะอยู่ส่วนตัวพระส่วนตัวมันเขาก็ของเขากำแสงของกำแสงเนาะคลิปนี้แหละสีออกมาบอกเป็นคลิปสุดท้ายในการเรื่องในเรื่องที่ดราม่าเนาะ ต่อไปก็เบาๆแหละพี่น้องสีตั้งใจเห็ดคลิปท้ายคลิปสบายดีพี่น้องการตัดแต่สบายดีเด้อเอาพอๆก็มันแซงพี่น้องวันนี้มีแซงแฝ่วิววิบในพี่น้องตกมาในระวางยง้มกลางคืนเนาะยามกลางคืนกาอยู่ปากเซพี่น้องตอนนี้อยู่ปากเซเนาะเดินทางมาหอดปากเซในอีพีที่แล้วนะพี่น้อง Mà toi hôm thứ Sáu dù nơi thương tức Phì nọng Này, đại khuôn cả trăm cân đại Phì nọng Phải hôm hèm Xe đê bừng nên là còn dư rùm muộn Phì nọng Rồi biển cân dô Nên Mà đại trang đại Phì Ta Thôi สาวไทยแต่สบายดีไปไปลง,งไปลงหนาหนะหนะทออไว้โอ้ยเ้ยจัดเกียด์ไหมอะทุกคนสบายดีเด้อกะดีใจใทุกคนวันนี้ที่จันนายชวามโาโพจันนายชงได้พี่น้องมาโพอยู่นี่ได้จังไายชนาะกะคือนางรัดเพื่อนมามาต่อบอัสุตสันสะเนาะเพี่ยวหน้ามาต่อบัสมาต่อบัส อยู่ด่านซองเมฆก,ก็เลยถือโอกาสได้ขทามมาเลยเนาะมาครับพ่อแม่คือเกาอ่านัแหละบอลทีน้องลัดเห็นงานน้ำเนาะกาเดินทางมาหอเดเเวดเลยแหละกาได้ไปหับไป่หับน้องลัดแล้วครับพ่อแม่พาไปกินข้าวที่น,น้ำเ,เลยเนาะก็พามาอยู่ห้องแฮมันจัมปาเมื่องซ้ำ,ำเนาะเขาบ้านอะ<ำ><ำ>ไรพี่น้องเมียะไรปรยู่ <laughs> เม่ไก่บริยูเม่กไก่เมื่อบานเขาจังไงเมยกันยังบริยูบาทเมย์ยังใหญ่ออกเลยบริยูบาทเนาะือมีปัญหาเนี่ยมีปัญหามียบอลยูส,สั้นซะคำเช้งก็ล่อเพลิงอาก่อยล่อเชียวยูพี่น้องเนาะว่าสีมาปักรักปักแรงถ่ายคลิปอยู่กับทีมงานนะั่นะแหละเมยังล่อเชียวยูเนาะเชียวยังพัฒนาได้มากถือพี่น้องมือหนึ่กับมันที่เซาโอเนาะมือเซาเจ็ดทั้งบึงเซาเจ็ดเนาะทั้งเซาเจ็ดเซาแปดเนาะนี่แหละพี่น้อง ตังร <gesch> ับก็ไ <su> ด้มากแล้ว <su> คินหอดเอายังวันเกิดของวันแฝดวัเกิดเออได้สิจัดให้จักซองดอกซองดอกโอ้โหอยากไปซองเออกระจายของอยากได้ทองอยากได้ทองคืออสิบาราดักทองนะพ่อนาดักทองเออเดี๋ยวด้หาของขวัญให้เนาะเดี๋ยวหาของขวัญมันเกิดเนาะอ่าก็ผู้ใดที่อยากสนับสนุนน้องๆก็ฝาก กดซุปเปอร์แตงไต้ก๊อฟมินไดเดอร์นะพี่น้องเนาะฮะเอาสนับสนุนผู้ใดที่อยากสนับสนุนกะมีซุปเปอร์แตงไต้ก๊อฟมินเดี๋ยวกดเข้าไปยไต้ก๊อฟมินมันจะมีว่าซุปเปอร์แตงเนาะทรงการสนับสนุนทรงอ่าแรงมันน้ำใจเมันแรงมันน้ำใจให้เออวันนี้ก็มาอยู่ที่จำปาศักดเมืองซัมเนาะกัเป็นเวลาเด้อพี่น้อง สองสามทุ่มเลยพี่น้องกะสีผ้าน้องรัดลงไปเลาะยางอันยี้เกิดะไร้เฮาอันไรเฮาบอแมนคลายไร้เฮาอะไรเป็นแบบเออบอลบอลข่ยยางลินบอลอันใหญ่ขายกุุงเต้นบอลข้ามสีขายกุุงเต็นนั่นเองได้ยินแต่เสียงเห็นป่ได้ยินแต่เสียงอยู่มันอยู่ด้านลุมันจะบ่เห็นนะ เขากับบอดี้มาจักเป็ดปีแล้วมั้งอยู่นี่หนเนาะก็เลยว่าซีดีโอกาสนีซะผ้าดักไปยานกับพ้าไปกินเข่าเนาะไปเบิ่งว่าคนร้ายบอมวนบอเป็นยังไงปากซี่เนาะกินนอปากซี่พี่น้องแต่แต่ว่าคินนอดน้องรัดแห้งกลัวไปตอนนี้อยู่ดาดผ้าได้พี่น้องสีผ้ากันยางลงไปลุ่มบุตรอพี่น้องเนาะดีใจร้ายพี่น้องน้องรัดมาโพยอยู่นี่ บุกันสองสามมือนเกษตรเดินทางครับคือเก่าเนาะเดินทางครับภาแสงกนอครับอยู่ฝาซีคือเก่าเนาะนี่หองเฮาควยเล่าออายุรางเดินี่นะสองสอไปผมบอกจ่าลูกมันใดไปผมกัดดลแ่จำปลาเมืองซ้ำพี่นนองมีดิบเน้อทุกคนว่าอัน กรุงเทพน oui mm ี ous, pues ่ก็จะเป็นแบบครับห้องแขกต่างประเทิดแกงแขกต่างชาติโดยเฉพาะเลยเนาะเพราะว่าต่างชาติมาเต็มเลยเนาะจะร้ายร้ายคนเนอบัวความแบบเ่ยไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่ข้างล่างพี่น้องดีใจหลายยิมบูฮุพี่น้องพท่แงนีเจ้า น้องตลาดอยู่ในมีแต่ผู้สาวพี่น้องเออคนมาไลยป่านไหนพี่น้องเนะาะคนมาไลยปาย่านไหนตอนนี้กับเขามาหอตลาดเรียบรอย้อย,ยเลยย่า,างเ้า,าสีผ้ากันย่างรอทานไดกินแย่งย่างไว้ย่างย่างรอทานไดกินมาเ้าสซิกินอี่ย่างดีน้องมาดีนะพี่น้องเฮัเป็นแบบเววเขาเห็ดใหม่เวะเขาจัดสถานที่แบบ เป็นแถวคือเก่าะนาเป็นหลอกเป็นโอเอนาเป็นแซ่ซ่วนงมดเลยใช่ข้ามที่มากระุนปะพี่น้องเดี๋ยวเฮ้ยจีเราหาขกินก่อนว่าที่ไหนกินยังมเนี่ยแนมไหวอยู่บ่เล้งไหวอยู่บ่นี่เดขาวขานของกิบเล้ะฮะต้อกินเด่ข้าวขานีะเด็กบุษาวแจ่แ จเจ้ากระสัุเจ um, so mm. ้าอันเล่บซมียห้าดอกนายพี่น้องรอผมเคกินก่อนตาูนหกนน้านหนสิบกว่าประมาณเจโตประมาณเจโตประมาณเจโตเจโตหกสิบกอนนเนาะ เองดืไบีก no ินนามและหนีเอาน้ำหวานนะไปตอนนี้เราสั่งของใสนางไสเอาน้ี้จบาหน่อยหน่อยุ่มพจุ่มพียโมยโมยโม พี่น้องตอนนี้ก็ได้สั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอากาสีไปนั่งร้อทาสาวสาวผู้สาวนัดผู้สาวมาอยู่ยิ้มเปย์เปยพี่น้องเอ้ยยิ้มเปย์เปยเนี่ยคอยจะยิ้มได้กินจะยิ้มจะยิ้มได้กินจะยิ้มหอวพีู่อะหอบพ้องเห็นปะ ี่นอนผัวแมนบาแมนยิ้มีความสุกขกับการกินบันจั่าไ,ไโอหกหักบจัพี่นองอันเล่าไทโอ้อกหักแล้วนักลัดมา้าแจงเลยมกลับเมื่อกันคุยกันด <c oughs> <ส>ีปจัจจักบอกใหแหงพี่นอนเพิ่งาวได้หมเี่ยาแจงเด้อมีคําแจงเด้อนักัวเดียวพี่นอยกินนดเ,ด,เด,ด้อ คุยคุยได้แปลว่าโทรมาดินน้ำน้องน้ำนงโทรมาดินมาหัวเนาะกําลังใสแม่นแต่ว่าสิมมาจ็บนีบมาหามามากบ่ได้ได้มาคอบ่ได้คแงบ่เนาะพี่น้องคแงก็หกอจกแต่ก่อนากุ้งสดก็มาแล้วพี่น้อง เจตโตเนาะอีกกลุ่มเจตโตพี่นอ้องนี่ดิเจตโต้หกสิบพันก็คือลอยหนะึ่งเนาะเจตโต้ลอยหนึ่งพี่นอ้องอันนี้ก็จะเป็นจุ่มเพียจุ่มเพียก็คือนี่แหละมอมอดินเอิ้นว่าเ <ump> พียยู่ฟังยูไทยก็ินจุม่ม จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มเพียกันคือเอาเพียงเอาเพียงหม้อเพียง้วเอะไรมาจุ่มเนาะกระเดียบพี่น้องวัท่นสุขอ่ะพี่น้องเดี๋ยมากินทำการนอนจิ้มเป็ดอะไรพี่น้องว่าใจด้ยนี่นี่จะเบิ้งมาเสียเร่องยังแม่เอ้ยเอาลงที่แล้วท้องถามันมาจิเบิ้ไว้อตับ kèo pía khum khum, thắt khăn cọp, bắt chéo mà. à, P'long, tối đang các nang ăn cắn, à, ăn ăn ờ, à, chìm bớt tăm cung, bớt. อาชีปอะไรต่อเมื่อนะนอเมื่อเป็นยังอีการต่อ อยู่ร้านองแงมพี่นอ้องฮะอยู่ร้านองแงมก็ได้ยาเขาหอมมากพี่นอ้องวางไว้ไพ่แดงนี่ดีเห็นบ่ดได้กาพากเชิงอ่ะคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ที่ไปในทางที่ดรามา่าหรือว่าในทางที่ลบกะเอ้าทักใจเห็นในคอมเมนต์ในคอมเมนต์ที่คลิป ล่าสุดแหละพี่น้องคําแสงกับบุคอลสบายใจว่าจักจักกระเช้านั่นอะไดิพี่น้องเนาะพ่อคําแสงมาหาทีมงานกับว่าย่านย่านย่านยังมันบุกคือเก่าว่ะบุกผัดพ่อคําแสงเมื่อบ้านถ่ายคลิปแบบแต่คําแสงกับว่าคําแสงนี่ยังห้มาหาทีมงานป้ายเดือพดีเหรไป้ายแบบ บ่บยังอีกมาันการ์แจ้นเลยคำแซงกับบุกเขาใจน้ำน้ำพ้นเนาะอะไรก็เพิดบัดพ่อว่าเฮาชิมาฮ่หมู่คูทีมงานกับบอไปทางใหม่พี่น้องเนาะคำแซงกับยังใอยังเขาใจตัวน,นี้เนาะทางที่ดีคอมเมนต์ให้ในทางที่บวกเนาะให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันกะบโบแม่น้ำคำแซงมากอะซีมากมาอะไซชิมาอะไหมูทุกอย่างชิมา ย่างเขนะินปะคือคอมเมนต์นั่นแหละสิมาอยู่ให้เข้าแบบลําบากอยู่ให้เข้าแบบสิมาผัวพันมาชุ่มอยู่น้ำเข้ามันโบเม้นแล้วนั่นน้าพี่น้องอยากให้เข้าใจผู้ใด,ดที่ผูดด้ใดที่คอมเมนต์นะนะพี่น้องก็อยากให้คอมเมนต์ในทางที่บว์วักให้กํลาลังใจกันดีกว่าน้อพี่น้องเนาะบอกคนม,มาเบาอันนี้กานะร์ดขันมาบ่มกักบ่มักบ่หักในคลิปหรือบ,บอ่มกักบ่หักในตัวน้องๆก็เลือนผ่านซะเนาะ ดีกว่าสิมาคอมเมนต์ลบๆในให้เขาคนอื่นเขาผูกผู้ฮักผู้มักน่องฉันซะเขาก็สีแนมเบิรงบอดี้เนาะเขาก็สีเบิรงบอดีนอ้นั่นแหละกะอย่าฝากเถีงเนาะอะอก้อยกะอดิตากะโบเมราเขาสิไปอยู่น้ำเขาให้เขาแบบแต่เงยโบเมรนสิไปมุนไปอยู่น้ำเขาในห้องในกตลาดข้ามแสงกะในค่ำ ในความคิดขอาคำแสงคำแสงก็สิไปอยู่ห้องต่างหากเศร้าห้องต่างหากแบบนั้นสิไปอาศัยหมู่ป้านันเนาะมีแต่ว่าย้ำออกไปหาถ่ายคลิปออกไปถ่ายคอนเทนต์เหตุเบียดเหตุงานเท่ากับจังเดยแซดส่วนโทุส่วนกันออกไปข้างนอกถ่ายคลิปเหตุยังเหตุยังเป็นกลุ่มเป็นอ่ามันซุ่มเซาไม่พวกมันจังมัวนเนาะเวลากราฟมากอะอยู่ส่วนตัวเพืส่วนตัวมั่นเขาก็งของเขาคำแสงของเขาคำแสงเนาะคำแสงอยากอธิบายนั่นๆเนาะบางคนบอกเขาใจว่าคำแสงสิมา มนโย่สิมาลวงในอันสิทธิของของเขามันบ่แมนมันก็อยู่ไพาอยู่มั่นว่าสันซาเนาะกลับมากอะคือทีมงานนั่นแหละคือคำสีอย่างคำสีมันก็อยู่ห้องมันก้อยมันอยู่ห้องก้อยแต่ว่าเวลาถ่ายคลิปเวลาเห็นงานเทากับสมัยเห็งานแหละเนาะเทากับถ่ายคลิปสากคอนเทนต์เนี่ยเทาก็เหตุอื่นๆมันก็เป็นทีมงานมันก็มวนเห็นบอกพี่นนอะคำแสงก็อยากมาในในหูแบบนั้นเนาะมันก็ กะกลุ่มกั้นท้ายคลิปมันกระมวนคือมือกรอนั่นแหละคำว่ามูคูเนาะอาก้อยมันกะเป็นคนดีเอฟซีหลายๆคนคือสิวนาะพี่น้องอาก้อยอาริตาเนาะมือกรคำแสงลงมาเขากะยังบอกให้คำแสงเมื่อเขายังให้คำแสงอยู่เนาะบัมีบอลอยู่กับยูนิกรอนเขาว่าอยู่อันห้องอ่าซาอาริตาก่อนเนาะให้คำแสงอยู่คำแสงกะเก่งใจมูกะเลยกรับแต่ว่าอาก้อยมันกะบอกให้กรับมันกะอยากมันกะอยากซอยมูซอยคูเนาะคำแสงกะ หู้หู้ย่ดอกวาไพ่เป็นอะไรนะพี่น้องก้อยมันก็สุดหยอดเลยพี่น้องก้อยอลิตาเนาะสุดไว้สวยสวยมูสวยเซียวสวยเผื่อนสวยพุง่งอะไรทำแสงกะสูสูจนว่าอันนั้นแล้วเนาะกายยักลับมาลองทายกับโมก็ครูเบิงว่าเป็นยังไงฮนาะพี่น้องเนะาะกายยังให้เข้าใจประมาณนั่นมีแต่ว่าคลิปนี้แหละซีออกมาบอกเป็นคลิปสุดท้ายในการ เรื่องในเรื่องที่ด่าหมาเนาะต่อไปก็เบ,บ,บาๆแหละพี่น้องสีตั้งใจเอ็ดคลิปถ่ายคลิปให้มันออกมาดีเนาะสร้างคอนเทนต์ถ่ายคลิปให้มันแบบม 4, 3, 3, 4, 5, นะีสีสันมาวลซึนที่ห้านะสีว่าเป็นคลิปสุดท้ายเนาะผากถึงอ่าเอ็ดซี่แล้ว,ว่าพ่อแม่พี่น้องที่คอมเมนต์ในด้านลบมาแหละเนาะกะอยากให้คิดไหมเนาะเบิ่องไม้คิดไหม,ไม,ไมว่าเนื้อใดเนื้อใดหัะนนาพี่น้อง กสิประมาณนี้แหละกลับมาอลไรกัสิได้พักผ่อนมาเนี่น้องรัดกัอีกมือช่องมือก็ได้เดินทางกลับเลยพี่น้องกลับไปทํางานเบิร์นกอนเนาะคือคําแสงว่าอะไรคำแสงเสียเทปไปมันครบจบเลยกะน้องรัดกัจะลองเห็ดงานเบิร์เนาะกับบัาดอกว่าสีไปรหิ้เห็ดงานเดียวๆเนาะคําแสงกัอยู่ทีงนี้ก็คำแซงกับสีต่างใจเบิร์ของคําแสงทั้งหมดเนาะคําแสงกัสีต่างรักเบิร์ต่างไายคลิปเบิร์นค่ะเนาะ น้องรัดกะอยากลองเห็นงานเบิ้งกะเฮ็ดคำแจงกะสีลองต่างเบิ้งท่านี่คันว่ามันโอเคกะกะสีเอาน้องรัดกลับมาคือเก่าแหละอยู่น้ำกันคือเก่าไทยคลิปคือเก่าไทยน้ำกันแต่ว่ามันจะอยู่เป็นกลุ่มมันกะสีมวลนะแต่ว่าอยากลองเบิ้งก่อนเนาะค่นมันบอกโอเคคำแจงกะคือจะได้พูดแหละขึ้นไปให้น้องรัดอีกนะทำงานอยู่พังพุูนอีกพี่น้องเนาะมันต้องเบิ้งหลายๆทางเบิ้งในไลท์อ่ะอาศิเออ ว่ามันตัวไหนมันโอเคเนาะก็สำหรับเห้าเนาะมันเหมาะสาหรับเห้ากัเฮ็ดพี่น้องประมาณนั้นถ้ามีเงินก่อนก็อยากเปิดผ่านค่ายกับเขาอยู่บ้านนั่นนะพี่น้องต่างเดวที่ว่าต้นตืนของหฮมมันต่างกันอ้าวโอหยไล่ให้มันจบในคลิปนี้ซะเนาะคลิปต่อไปกะมีแต่ความม่นมวนเท่าเท่านั้นเนาะมีแต่หายได้นมึนมีแต่ความม่นมวนซ่นเท่าเท่านั้นคลิปต่อไปนี้เนาะ อย่ากดคลิปหนพี่นาพี่น้องอย่าลืมอ่าเข้าไปกดไลแ์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในพี่น้องบ๊ายบายสบายดี super tank มาแตง super tank day vitamin นาะพี่น้องสนับสนุนน้องๆสบายดีพี่น้องบ๊ายบายสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย